Watch out!
บ้านนู้นบ้านนู้น
Watch out!
โอ้ยเยอะเลยตีหนึ่งตีหนึ่งมันกระจายกันมา
ไม่มีปืน ช่วยด้วยครับไม่มีปืนครับ
นายจะแทงเราเหรอ
อุ้ย
Watch out!
เอือ ไม่มีปืนอ่ะ
เฮ้ยน้อง เคเคคาหลบไปก่อน ที่เหลือสามสิบนัด
โอ้เดี๋ยวมันออกมาซ้ำ ล้มไปดิล้มไปดิ
หิวคิวดิ
มีโลก
บนนี้บนนี้พี่
Watch out!
บนหลังคา
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอ้ยยิงอย่างเจ็บ
เลือดพี่หมดแล้ว
มันโดดลงมาชุบเพื่อนแล้วนะ อุ้ยเนาะ
หมดไหมหรือว่าน็อกก็ยังน็อกอยู่นี่
น็อกอยู่
แอบหลังพี่ด้วย ตรงนี้ก็ยังน็อกอยู่
เข้าบ้านก่อน
แต่ทันเปล่าแต่ทันเปล่า
ขอบคุณครับเป็นสี่ ไม่พี่เสียงช็อตหรือเปล่าอะ
กูบอกเลย Thank you.
เปล่าไม่เพื่อนไม่เบอร์หนึ่ง
เลยเฉย
อ๋อ ไม่มีปืนอ่ะขอปืนขอปืนจาก
เพื่อนไปเตะไป
มีตัวมา
หลังมี
Watch out!
มีตัวมาหาพี่ นายยิงใครอะ
วิ่งลองกูด้วย
Help!
โอ้ย
ไอ้สัตว์ไม่ได้ด้วย
Marked a location.
มาดิ มาดิ
เพื่อนมียาหรือเปล่า
Thank you.
ช่วยฟเรนไม่ได้ปะไกลเกิน
อ่ะ
เฮ้ย
เอายาไหม
หรือว่าได้วะ
I got supplies.
น้องเหรอ
เดี๋ยวมันจะลงมาแก้มือนะ
Marked a location.
โอ้ย ใช่ใช่ใช่
มาดิ
น้องอุตส่าห์หลบหนีมาบ้านนี้
อ๋อกูโดนพระโอ้โหพระปั้นไอ้เหี้ย
หาไม่เจอยิงแค่เสียงอะ
โอ้ยจะยิงอย่างเดียว
Watch out!
นี่อยู่บ้านนี้พี่
อ๋อได้อยู่ช่องกลาง
แต่ฝั่งเนี้ยก็มี
Marked a location.
เอาตัวใกล้ก่อน
ตัวนี้ตัวนี้ อยู่บนหลังคาเหมือนเดิม
เราต้องลงกลุ่มกันแล้วกูว่า ถ้าออกออกแต่ทีวีวะกูจะได้ไม่ต้อง
ซื้ออะไรเนี่ย ยา โอเค ไม่โห
ยังอยู่บนหลังคา
งั้นรอก่อน
ใช่ใช่ยังอยู่ยังอยู่
Watch out!
เมื่อกี้มันโผล่มาทางน้อง
รอกูก่อน เอ๊ะ
ข้างหลังหนูมีสโมกนะหลังตรงนั้นน่ะ
ตีต่อเลยตีต่อเลย ตีต่อเลยไปตีต่อเลยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูรอไล่ให้กูดู เหี้ยมึงกับกูไอ้สัตว์มึงก็ มึงมึงกู
ยังล็อกอยู่
มึงกับกูไอ้สัตว์มาดี มาดีเหี้ย เราเยอะเราเยอะ หนี เออเออไปดาวดาวกู
ล้มล้มล้ม
บ้านก่อนแล้วช่างแม่ง
Watch out!
หึ เอาข้างหลังโอเค
หลังมา
เคลียร์หลังก็ได้
ไปแบงค์ถอย
Watch out!
ไอ้ต้นไม้นั้นล้มแล้วเพื่อน
เจ็บขาเจ็บขา เอ้ยพี่พาไปเตะ เพิ่มโลเพิ่ม
โอ้ยังมีอีก
ซ้ายมี
อุ้ย
รอนี่ก่อน รอลงกลุ่มก่อนทีมผมอะไรว่าเล่นต่อ้
โอ ยฝั่งนี้ก็มา
Watch out!
ไม่เตะจริงไหมป่ะ
ซ่อมหลบก่อนนะ ขอเคลียร์ตัวนี้ก่อน
ได้ได้
โอ้ยโดนซ้าย ยิง
Watch out!
ฝั่งนี้ก็มีนะพี่
โดนซ้ายยิง
Help!
โอ้ เต็มเลย
Don't give up. Your teammates can still recall you.
เฟี้ยวให้กูเฟี้ยวให้ ล่างสองล่างสอง ทำมันเล่น มานะ
Help!
อุ้ย
อย่าว่าเล่น
เอาตัวนี้มีสองตัวเห รอ
Watch out!
ล่างสี่ล่างสี่ดับบนเลยดับบนเลย
ยิงตายตัวหนึ่ง
ดับบนเลยล่างสี่ตัว
Watch out!
ล่างหายหมดแล้วนะห้างล่างหายหมดแล้วนะ
ฝั่งนี้ก็มีนะ
น้องคานหลบไว้เดี๋ยวพี่ลงไปไปชุบ
ดีมี
I'm recalling a teammate. Watch out!
มานี่แล้วตัวหนึ่งนอนอยู่
Thanks.
ยังไม่ทันได้บิน ปล่อยบ้างมันกู
พี่พี่หลังยังมี
Watch out!
หลังมีเหลืออีกตัวหนึ่ง
น่าติดเกินไป
โอเค
ไม่ทันแล้วมันจะซับน้อง พี่อยู่หน้าน้อง
Marked a location.
ความต้องเคลียร์กูเคลียร์ไม่ได้
ซ้ำแล้ว
เบาตัวกูเบาเกิน
เพื่อนขวาหลังมาหรือเปล่า
Help! I'm recalling a teammate. Watch out! Thanks.
พี่ช่วยเพื่อนก่อนก็ได้โอ้เพื่อนโดนยิงซ้ำ
รอเพื่อนนะ รอเพื่อนนะ นานากูหมดว่ะ
ชุบบัตรสีด้วยครับ
เหี้ยกูเจอกู
โอ้ยโดนซ้ายขวาเลย
ถ้าเกิดไม่ ไม่หายาก ถ้าเกิด
Help!
อุ้ยพี่โดน
มันก็
I'm recalling a teammate.
บอดเคาะ ส้มอยู่ไหน ใช่ใช่บอดบอดตรงส้มมันเคาะพี่
Thanks.
ไอตัวนี้มันน็อกไปแล้ว
Watch out!
ไม่ใช่ใช่มันนะนี่ไปละไอ้บอดตายไปละ
รวมตัวไหมเรารวมตัวกันอยู่ไหม
ตรงนั้นมี
Thank you.
โอ้
อีกตัว
ฝั่ง
พี่ต้องหายาก่อน
ดูเรา ไอ้เหี้ยที่ทำคลิปเองเนี่ย ทำคลิปเองไม่แต่
รอพี่แป๊บดึงยาก่อน
เฮ้ย มันจะนัวมันจะนัวหลังไง เลยดึงไว้สองตัวเลยดึงไว้สองตัว
ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะน่าจะไม่ใช่
จำไม่ใช่ฟันเลยครับมั้ง
กระสุนก็ไม่มีจ้า
กู
หากระสุนแป๊บ
มี ตีกูมีตีกูมีได้เลย กูมีตีบ้านตีบ้านดี กูมีตีไหนกูมีตีนะ โอ้ยเหี้ย ตัดได้ ขึ้นหมูขึ้นหมู ลกลกเอาลกเอา
โอ้วงอย่างไกลเลยอ่ะไม่มีรถ
ลกตี ลกตะเก็บ แต่ว่าอะไรนะ
Awesome.
เพื่อนมันไม่วิ่งไล่ล่าหรอกมันเช็คเฉยๆว่าเราลงกลุ่มมาได้แล้วกูว่า
ไม่มีรถอ่ะมีรถมีรถ
ให้มันรอบๆอยู่รอบดาวนะ
วงไกลมาก
ไปลงไปลงไป ลงไปลงไป นี่กูก็ว่ากูเป็นอะไรกูไม่ได้รวยนะไอ้แต่แต่กูเปลี่ยนของสองสามอย่าง
Watch out!
ยังไงคนหรือรถ วิ่งสี่คูณร้อยตอนนี้ โอเค พันแผลไปก่อน เบอร์สี่ เบอร์สี่นายมาเอารถที่โรงก็ได้ มีรถอยู่ในโรงอยู่นะ ในบ้านเหรอ
Marked a location.
เจ็บหนักนะน่ะ โอเค
Marked a location. Watch out!
เพื่อนมาร์กบนนี้ เฮ้ย มีคนปาไฟ มีเสียงรถมา
Marked a location.
มีตัวอยู่นอกวง
Marked a location. Help!
เจ็บหนักอยู่นะเจ็บหนักอยู่
Watch out!
อยู่หลัง บ้าน
Watch out!
กำลังดึงยาอยู่ สวยเพื่อน
Watch out!
ตรงนี้แตะได้อยู่ อยู่ในวงอยู่ เหลือแค่สามตัวเอง
Watch out!
แป๊บนะ กำลังดึงอยู่
Help! Thank you. Watch out!
Marked a location. Watch out! Watch out!
แต่เลยแต่เลย ยิงกดละ
Thank you.
อุ้ย
Watch out!
โอเค
Victory belongs to us.
ใครได้ เอ็ม วี พี